สวัสดีจ้าช่อง7 on จ้าแม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้แม่ออนจะมาชวนทำกระทงจ้าใกล้วันลอยกระทงแล้วนะจ๊ะแม่ออนมาชวนทำกระทงสวยๆอีกหนึ่งแบบนะจ๊ะพร้อมกันหรือยังจ้าวันนี้ พร้อมแล้วก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า จ้าเราก็จะมาดูวัสดุและอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำกระทงในวันนี้นะจ๊ะอันนี้จะเป็นลายแรกนะจ๊ะที่เราจะต้องทำกันนะจ๊ะ เราจะทำแบบนี้ก่อนนะ เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นแม็กเย็บกระดาษตะปูเข็มถ้าใครไม่ใช้ตะปูเข็มก็อาจจะใช้พวกก้านมะพร้าวหรือไม้จิ้มฟันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลูกแม็กนะจ๊ะ กรรไกรค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำลายแรกกันก่อนนะจ๊ะแบบนี้นะคะ จ้านี่ก็คือใบตองนะจ๊ะที่เราละเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเราก็ฉีกเป็นแบบนี้นะคะเป็น เราจะมาดูความกว้างแล้วก็ความยาวนะจ๊ะความกว้างเราใช้ใบตองวันนี้นะจ๊ะ ก็ ประมาณ6 เซนครึ่งจ้า ความยาวนะจ๊ะ20 เซนจ้า จ้าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพับใบตองกันเลยนะจ๊ะ จะพับเข้ามากึ่งกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับฝั่งนี้เฉียงๆประมาณนี้ แล้วก็พับส่วนนี้ลงมาจ้า พับฝั่งนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บค่ะ ตัดส่วนนี้ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบที่2กันนะจ๊ะในแบบที่2นะจ๊ะเราจะใช้ใบเตยจ้าในส่วนนี้นะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้เราก็จะเลือกใบเตยมา1ใบนะจ๊ะทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะเช็ดแล้ว เราก็จะตัดใบเตยนะจ๊ะ เอาแกนตรงกลางออกจ้า แบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็หงายด้านนี้ขึ้นนะจ๊ะ เราก็ทำการม้วนแบบนี้ค่ะ เราจะเอาม้วนเล็กม้วนใหญ่ตามที่เราชอบเลยนะ จ้า เราก็วัดให้เท่ากับ อันที่เราทำมาแล้วนะจ๊ะก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะแม็กเย็บเลยค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ครึ่งหนึ่งของใบนะจ๊ะใช้ได้2อันแบบนี้นะจ๊ะ ทำเหมือนเดิมจ้า ม้วนเข้ามา หมุนแล้วดูก็จับๆดูนะคะให้เป็นวงๆเสร็จแล้วก็ทาบดูก็ได้ค่ะเท่ากันแล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บเลยค่ะ จ้าเราก็จะมาดูแบบที่3อะไรที่3กันนะจ๊ะหรือแบบที่3นั่นเองจะทำเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ ในแบบที่3เราจะมาดูความกว้างของใบตองที่เราจะใช้นะจ๊ะ นี้เราใช้6เซนครึ่งจ้า ความยาวก็ประมาณ20เซนนะจ๊ะ ในส่วนนี้นะจ๊ะเราก็พับใบตองมา ครึ่งนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็พับเฉียงมาด้านนี้จ้ะ พับลงไปแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทบด้านหลังไปในแบบนี้นะคะ จ้ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บค่ะ จ้าในส่วนนี้เราก็ได้ลายของกระทงมาครบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะในส่วนนี้เราอาจจะทำเผื่อไว้บ้างก็ได้จ้า ก็ได้แล้วเราจะมาติดกระทงกันจ้า จ้าในส่วนของ ลายพื้นแรกนะจ๊ะเราก็จะใช้ลายนี้นะจ๊ะ จะติดให้มุมตรงนี้ชิดขอบนี้นะจ๊ะมุมตรงนี้ชิดฝั่งนี้ มุมตรงนี้ชนกันนะจ๊ะ จ้าลายแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาใส่ลายที่2กันจ้า ในส่วนของลายที่2เราจะ ใส่ส่วนของลายใบเตยนะจ๊ะ เราจะใส่ติดเข้าไปตรงนี้นะจ๊ะระหว่าง2ช่องนี้นะจ๊ะ จ้ะตอนนี้ลายที่2ของเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนลายที่3เราจะใช้ตัวนี้นะจ๊ะ เราจะติดเข้าไปตรงกลางระหว่าง ส่วนของชั้นแรกนะจ๊ะ จ้าตอนนี้ชั้นที่3ของเราก็ติดเสร็จแล้วนะจ๊ะเราก็ จะใส่ลายเดิมนะจ๊ะ จะติดชั้นที่4ลงไปสลับระหว่าง2ช่องนี้นะจ๊ะ จ้าตอนนี้กระทงของเรานะคะก็ใส่ชั้นครบหมดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้กันจ้า เราก็จะปักธูปเทียนไปก่อนนะคะ เทียนเราจะใช้หนังยางหรือว่า อะไรนะได้พันกับไม้ลูกชิ้นก็ได้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้เลยจ้ะ จ้าตอนนี้กระทงเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพร้อมลอยได้เลยมอนขอทุกคนมีความสุขในการทำกระทงนะจ๊ะแล้วก็มีความสุขในวันลอยกระทงด้วย และแม่ออนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะเข้ามารับชมนะจ๊ะแม่ออนฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้ามานะจ๊ะคลิปนี้แม่ออนก็คงจะต้องขอตัวไปลาไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะขอมีความสุขในวันลอยกระทงทุกคนจ้าแล้วพบกันคลิปใหม่นะจ๊ะ